อาบน้ำมาพระเปียงเลยไหว้พระให้จบม่วนพุ่นแล้ว
อืม บ่บ่จุดเที่ยงมันก็จุดนั่นนี่เนาะ
เออหัวใจจุดเนี่ย
เจ้าไหว้พระซุมื้อเล่นบ่
ไว้
ไหว้ชิมมันช่อนจังเที่ยบ่
เงินนำเลยเนาะ
สวดเนี่ยติ ติ ครับ มาเบิ่งอาจารย์สวนแนวสิ่งเล่าว่าเราจุดธูปได้เมื่อคืนว่าซั่นเด้ อ่าจุดธูปขอภูมิเจ้าที่อยู่เถียงไห้เถียงนาครับบ้านวังต่อเรานี่ล่ะ เราว่าเราขอเมื่อคืน
เออบ่ทันได้ง่ายบ่ทันได้ง่ายค่อยๆมา
เราขอเมื่อคืนเราก็เลยว่าให้บ่าวเราหันมาเบิ่งด้วยว่าสิได้ตัวใดมันเด้ เออไม่ใหญ่ โอ้มันใหญ่อยู่
บ่ทันง่ายบ่ทันง่าย
ติ เดี๋ยวขอเบิ่งได้บ่
เข้าไปเข้าไป
ขอไป
เข้าไปเลย
ตัวใดน้อเนาะ ปู่ย่าตายายให้ตัวใด โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ
โอ้ยมันมืด
สี่สามแปด
อันเอออ่อนๆลงคนนั้นหนู
สี่สามแปด
อ่อนๆเออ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 
เห็นแล้วเห็นแล้วสี่สามแปด
เออเออเออนั่นละเออนั่นละเห็นแล้วน่ะ
โอ้นี่ครับเลขอาจารย์สวนเพิ่นจุดได้เมื่อคืนครับ
โอ้บ่ทันได้ง่ายเลยว่ะ
อ่าเพิ่นจุดได้เมื่อคืนเพิ่นนอนให้นอนหน้าพี่น้อง อาจารย์ใหญ่แล้วนอนให้นอนหน้าคือเก่าเราก็ได้
เขียนไม่พร้อมพุ่นแล้วยันเพิ่นลืมเนาะ
นอนให้นอนหน้าแล้วก็เลยจุดธูปขอพระพุ่มเจ้าที่
วันศีลใหญ่เนาะ
เทพารักษ์เทพเทวาทุกๆองค์
มาเบิ่ง
<laughs> เอามื้อนี้วันที่ไหนวันที่ห้าติ
มื้อคืนวันศีลใหญ่เด้อ
มื้อคืนวันที่สิบไงอ๋อ
เออศีลใหญ่เด้อเฮา
ให้ลูกเบิ่งนำเนี่ย
สวด
เพราะว่าสุดท้าย
หมอลำเครือบ้านก็อยากเบิ่งเอาหมอลำเครือบ้านไปเบิ่ง
เอาเมื่อวานไปรำบวงสรวงอยู่ภูเขาเราก็บอกกระถือไง
เออ
คนถือของเราอยู่เลย
มาเยี่ยมยามอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับมาทำธุระในขอนแก่นก็เลยแวะมายามเพิ่นมากินข้าวเที่ยงน้ำเพิ่นนะครับ
หัว
แต่ว่ากินข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่ายมื้อนี้
เฮาหัวแต่
<coughs> บ่าวเราหันกับหมอลำเครือบ้าน
เขาซื้อมาแต่โดนแล้วทูบมัดเนี่ย
เออ
ไม่สอบไม่สอบอีกติเพราะว่าตัวนี้ออกดู
<laughs>
อืม
เอาจุดแล้วมันก็น่าซื้อได้มันซื้อมาได้เป็นปีแล้วเด้
สี่ สี่สามแปด สี่สามแปดไหมหน่อย
แม่นแม่น
ก็เลยจุดก็น่าว่ะ
เออ เราว่าเราได้สี่สามแปด
เพราะว่าอาบน้ำมาพระเปียงเลยไหว้พระให้จบม่วนพุ่นแล้ว
อืม บ่บ่จุดเที่ยงมันก็จุดนั่นนี่เนาะ
เออหัวใจจุดเนี่ย
เจ้าไหว้พระซุมื้อเล่นบ่
ไว้
ไหว้ชิมมันช่อนจังเที่ยบ่
เงินนำเลยเนาะ
สวดเนี่ยติ ติ นำตลอดติ
บ่คิดพ่อมื้อเจ้าพาไปรำบวงสรวงแหมเจ้ายังบอกเพิ่นเพิ่นยังถือ
เออท่านป่าเข้า
อยู่บ้าน แม่น
ไปนั่นโอ้ย
บ่บอน อันนี้แม่นเดี๋ยวสิให้พี่น้องป้องไปเบิ่งในทุกทั้งบ้านที่ติดตามช่องของบัตรอ่า <laughs> บ่าวเลาะฮ้าน
อันอันนี้กระท่อมกระท่อมกระท่อมลา
มุเจ้ามุเจ้า มุเจ้าจะเข้าใจผิดได้ว่านี่แม่นอันหั่งหนูคือแม่นซุ่มหรือแม่นเหล้าอันนี้คือกระท่อม
กระท่อมลา
ที่ เอ่อ
ลา
ที่พักพำนับของอาจารย์ใหญ่ครับ
อืมอืมอืม
<laughs> ที่พำนับที่พำนับ
เปียเปียเปียมาจองเบิ่งมาจองเบิ่งตัว
เออ
มาจองเบิ่งเปีย
กระท่อมเราโอ้มาทานเลยวะ
เปียเปียมาจองเบิ่ง
มาชมมาชมมาชม
อืม
มาชมกระท่อมเรา วัน ปัด อุ้ย คือไว้จังซี่ว่าไง
เอา
เอาของไว้ใส่อ่อนย่ำย่ำหัวุ
ค ณ
โอ้ย่ำหัวของพุ่นโอ้ย่ำเหนียวหยิบไปพี่ อาจารย์ใหญ่เล่าไปจังซี่ครับเราบูชาเราสมเด็จโอ้สมเด็จองค์นั้นสงสัย คุ้นคุ้นขากลับสิไปอยู่น้ำบ่าวเราหันเด้อสมเด็จองค์นั้นเด้อื
อ ม
โอ้สิมีแนวแลกกันอยู่บางท่าทางแล้ว
อืม
สิมีสิมีแนวตนกันอยู่
โอ้งามงามเบิ่งคักแล้วเบิ่งมัดขึ้นงาม
สิมี ครับ อืม สิมีแนวตนกันอยู่ออกแต่ว่าให้กินเขาก่อนยังสิตนกัน
เออ
ให้กินเขากันนะ
เออมีพัดลมมีหยังพร้อม
มองอยู่ครับมองอยู่แล้ว
อืม
มองอยู่อาจารย์ใหญ่โอ้ยพุ่นน่ะ
อืม
อันนี้คือสุ่มนะครับสุ่มก็คือเต้น
แอร์แอร์มีแอร์
แอร์ธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติ
เออพวด
อืม
เข้าไปนอนแล้วก็หูดซิบไปเลยติดโอ้มาตรฐาน
เมื่อหนึ่งนอนแต่หกโมงแลงฮอดหกโมงเช้าเคือง
คือนอนแต่เว้นแต่ โอ้เด็กน้อยเรียนกันนอนแต่เว้น <laughs> เด็กน้อยอนุบาลมึงได้ใส่เสียกับใส่เสียเอี่ยมเนาะใส่เอี่ยมเนาะส่งผมก็เอาเลิกเรียนมาใหม่เนาะแป้งก็แป้งหลุดแล้วแล้วแป้งพวกน่ะ
แป้งเลือดออกแล้ว
แป้งหลุดแล้วเพิ่นนี่กับเขาเลยครับเพิ่นเลิกเรียนมาใหม่เพิ่นเรียนกับเขาอาจารย์ใหญ่เราเลย
อยากอาจารย์ใหญ่เบิ่งอาจารย์ใหญ่จริง
เลิกเรียนมา เราเรียนอยู่โรงเรียนว่างต่อ ได้ได้มาใหม่ติ อ่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่เลิกเรียนมาแล้วมาเป่าแค้นแต่วัน อ่าไล่แค้นอาจารย์ใหญ่เพิ่น บ่ถิ่มไล่เก่าครับบ่ถิ่มไล่เก่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์สวนแนวซิงเรายัง อนุรักษ์ไล่เก่าเราไว้อยู่ <laughs> เป็นไล่แค้นที่ หาฟังยากหาชมยากครับพี่น้องไล่แค้นโบราณของเพิ่น โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยากล่ำเป็นเนาะ <laughs> บ่าวเลาะฮ้านอยากล่ำเป็นเด้บัดนี้เห็นได้ยินเสียงแค้นเสียงหยังบ่ได้เด้ แต่ว่าก่อนล่ำเพิ่นบ่ได้ครับ <laughs> ก่อนล่ำของบ่าวเลาะฮ้านบ่ได้เนื้อร้องบ่ได้ ว่าสิไปเรียนล่ำใหม่บ่ว่าสิ ขอเป็นลูกศิษย์หมอลำเครือวันนี่บ่หยังว่านี่ <laughs> เลยขอเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่คุณแม่ด็อกเตอร์ราตรีศิวิไลเฮานี่ล่ะ ยังเสียดายได้เสียดายว่าอายุเจ้าของ สี่สิบกว่าแล้วแม่พี่น้องบ่าวเลาะฮ้านก็ได้ พวดอาจารย์ใหญ่เรา นี่คือเอกลักษณ์อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์สวนเอลซิ่งครับ เลิกจากโรงเรียนมาครับพี่น้อง <laughs> เลิกจากโรงเรียนมา <laughs> เอี่ยมยังค่าข้ออยู่เด็กชายบุญสวนเอลซิ่ง <laughs> เลิกจากโรงเรียนมาครับอ่ามาให้มาหน้าเพิ่นบู๊ยดากไหมมาตรฐานนะวะ ดากเจ้า ดากเจ้ามันผู้ใดไปเรียนแบบก็บ่คือดอกเพราะว่าเอกลักษณ์ดากเจ้ามันบ่คือไผนะ อ่า อันนี้เพิ่นเป่าแค้นโชว์ ลูกหลานเหรียญหลนเพิ่นครับก็คือบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับบ่ได้มาหากันได้ก็ เป็นเดือนได้พี่น้องหลายเดือนแล้วเด้อบ่ได้มาหาเพิ่นก็ได้ ในช่วงสถานการณ์โควิดครับ ก็ต่างคนต่างกักตัวอยู่บ้านนะครับเนาะต่างคนต่างเก็บตัวอยู่บ้าน ผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านกันโดนเที่ยก็ได้มาหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับผม ในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ก็ รัฐทั้งรัฐบาลเพิ่นก็ปล่อยแล้วครับเพิ่นเปิดแล้วครับเปิดประเทศแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาผ่านมาผ่านก็ได้มื้อนี้ก็วันที่ห้าพฤศจิกาเนาะ ก็ได้มาเยี่ยมยามครูบาอาจารย์เพิ่นครับ เปียทงไห้ทงหน้าคือเก่าครับพี่น้องคือเก่า อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยครับ สุดยอดอาจารย์ใหญ่ เอกลักษณ์เพิ่นเอกลักษณ์เพิ่น เอกลักษณ์เพิ่นต้องมีเถือบตีนตัว อาจารย์ใหญ่ สงสัยเราจะได้โชคไงอาจารย์สวนมัน
ว้า
อ่าว่านว่านอย่าเพิ่น
ว
เป้ย
ว้า
สุดยอดครับ
ว
สงสัยสงสัยเราจะได้โชคไงงวดนี้
เออโชคใหญ่สามโต
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าองค์มาเต็มเต็มเลย
เต็มเลยองค์
องค์มาเต็มเต็มลงเต็มเต็มเลยครับ
องค์มาเต็มเต็มลงมาเต็มเลยองค์
มาครับ องค์ดีดคักกันองค์ลงมาเต็มเต็ม
องค์ดี
ครับผม เดี๋ยวมากินเขาก็ไม่ต้อง เดี๋ยวกินเขาต่อยังชมต่อครับคลิปหน้านะครับ